วัสดุอุปกรณ์ ใบตอง ไม้กลัด กรรไกร การห่อสวม ใช้ใบตองสองชิ้น ชิ้นใหญ่กว้าง 3 นิ้ว ยาว 6 นิ้ว ชิ้นเล็กกว้าง 2.5 นิ้ว ยาว 5 นิ้ว ตัดปลายใบตองออก เมื่อตัดแพทเทิร์นให้วางแพทเทิร์นตามแนวของเส้นใบตอง จากนั้นนำใบตองมาทบครึ่ง ตัดเป็นลักษณะรูปรีปลายแหลม นำใบตองทั้งสองชิ้น วางประกบกัน วางขนมลงตรงกลางใบตอง เนื่องจากวันนี้เป็นสื่อการสอนจึงใช้ดินน้ำมันแทนขนมนะครับ โอบปลายใบตองทั้งสองด้านเข้าหากัน ให้ด้านซ้ายอยู่ด้านใน ด้านขวาหุ้มครอบด้านซ้าย ห่อประกบจนสนิทแล้วกลัดด้วยไม้กลัด การห่อทรงเตี้ย ใช้แพทเทิร์นเดียวกับการห่อสวม นำใบตองทบครึ่ง ตัดให้เป็นลักษณะรูปรีปลายแหลมทั้งสองชิ้น นำใบตองทั้งสองชิ้นประกบกัน นำขนมวางลงตรงกลางใบตอง จับริมทั้งสองฝั่งขึ้น ใช้มือประคองไว้ จากนั้นใช้มือซ้ายประคอง โอบใบตองขึ้น และด้านขวาเช่นเดียวกัน สวมทับชายใบตองด้านซ้าย กลัดด้วยไม้กลัด การห่อทรงสูง ใช้ใบตองสองชิ้น ชิ้นแรกกว้าง 3.5 นิ้ว ยาว 7 นิ้ว ชิ้นที่ 2 กว้าง 3 นิ้ว ยาว 6 นิ้ว นำใบตองทบครึ่ง ตัดให้เป็นลักษณะรูปรีปลายแหลมทั้งสองชิ้น นำใบตองทั้งสองชิ้นประกบกัน นำขนมวางลงตรงกลางใบตอง จับริมทั้งสองฝั่งขึ้น ใช้มือประคองไว้ จากนั้นใช้มือซ้ายประคอง โอบใบตองขึ้น และด้านขวาเช่นเดียวกัน สวมทับชายใบตองด้านซ้าย ใช้ใบเตยคาดเป็นเตี่ยว การทำเตี่ยวอาจจะใช้ใบเตย ใบมะพร้าว และใบตองก็ได้เหมือนกันนะครับ กลัดไม้กลัด แต่งส่วนปลายให้เป็นมุมแหลม การห่อขนมเทียน ใช้ใบตองสองชิ้น ชิ้นใหญ่ กว้าง 5 นิ้ว ยาว 7 นิ้ว ชิ้นเล็ก กว้าง 3.5 นิ้ว ยาว 5.5 นิ้ว นำใบตองทบครึ่ง ตัดปลายรีเล็กน้อยทั้งสองชิ้น นำใบตองวางประกบกัน ใช้ใบตองด้านที่เป็นริมแข็ง ตลบทำมุม พับทบครึ่งห่างจากด้านบนประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้ว จากนั้นพับทำมุมแหลมเป็นลักษณะทรงกรวย ใส่ขนม พับเก็บปลายด้านล่าง พับเก็บด้านซ้ายและด้านขวา พับทบลงมา และสอดเก็บชายใบตองที่เหลือให้เรียบร้อย